สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม และตอนนี้ท่านผู้ชมทุกคนก็อยู่กับผมในช่อง HakiHardzer นะครับผม และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม One Piece Bounty Rush นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมด Boss Battle นะครับผม โอเคผมเราไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับผมโหมด Boss Battle นะครับผม ซึ่งตอนนี้โหมด Boss Battle นะครับผมเป็นท่าสีน้ำเงินนะครับผม ดูตรงนี้ได้นะครับผมมันจะมีช่วงระยะเวลาบอกอยู่นะครับผม แต่ละวันมันจะไม่เหมือนกันนะครับผม ซึ่งอันนี้มันเป็นของวันนี้นะครับ นี่นะผม อันนี้เป็นท่าสีน้ำเงินตั้งแต่สิบ สิบนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกานะครับผม จะเป็นท่าสีน้ำเงินนะครับผม ส่วนท่าสีเขียวก็จะเป็นอีกครั้งก็ ก็คือหลังสิบหกนาฬิกานะครับผม จนถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับผมจะเป็นท่าสีเขียว ซึ่งตอนนี้เป็นท่าสีน้ำเงินนะครับผม โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้แต้มคะแนนผมเก็บอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับผม ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาไล่เก็บให้หมดเลยนะครับ รางวัลนะครับผม โอเคผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ และตอนนี้ก็จับคู่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม บอสเลเวลอยู่ที่ยี่สิบแปดนะครับผม แต่ตัวฝั่งผมก็โอเคอยู่นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ โอเค ผมลืมบอกไปนะครับผมก็คือบิ๊กมัมของผมแล้วก็ S นะครับผม ผมใส่ rune พลังโจมตีทั้งสองอันเลยนะครับผม Attack เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคนะครับ นี่ไง บุลเล็ตนะครับผม ยีโอเค เดี๋ยวผมจะทำให้บอสมันไปโดนถังระเบิดนะครับผม เดี๋ยวดู step นะครับ นี่นะครับผม บอสต้องให้มันเอียงนิดนึง แล้วก็มุมนี่แหละ โอ้โห ไม่โดนนะครับผม ผมจะให้มันโดนสักหน่อย องศามันยังไม่ได้นะครับผม โอเคนะครับ เอาระเบิดไปดิ มาเลยครับ ซูดออกมาซูด อย่าลืมกดตรงปุ่มบอสด้วยนะครับผม ตรงรูปของบอสนะครับ มันจะเป็นการล็อกเป้านะครับผม โอเคนะครับ นี่ไง บอส บอส โห ล้ม ล้ม บอส อยู่นิ่งๆดิบอส นี่ไง ล็อกเป้า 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 แล้วก็ต่อยดีครับ นี่ไง ไปไหนเอ่ย ไปไหนเอ่ย ต่อย ต่อย มาอยู่ตรงไม้หลังหินเนี่ย โอ้ ชิบหายละ สวยสวยสวย ซูดออกมาซูด นี่ นี่ ดึงธงยังไม่ได้นะตอนนี้ สวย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 ดึงธงนี่ครับ yes ดึงธงสำเร็จ มานี่มานี่มานี่ โอ้สำเร็จแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill นะครับผมตอนที่มันมีโอเคตอนนี้ใช้ได้แล้วครับผมก็คือ มันมีโบนัสหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นะครับผม ผมก็เลยใช้ skill ได้นะครับ ถอยครับผมจังหวะนี้ถอย โอ้โหยังโดนอยู่ มันมีดินออกมานะครับ ก็เลยโดน ชิบหายแล้วมาได้ธง ชิบหายแล้ว ดึงธงครับดึงธงจังหวะนี้ดึงธงโอ้ดึงไม่ได้ เอาเฮือ บุลเล็ตโคตรเก่งเลย นี่ไงนี่ไง นี่นี่นี่ บุลเล็ตโอ้โห stun เค โอ เลยนะครับ โคตรแรง นี่บุลเล็ต บุลเล็ตอาละวาดนะผม มานี่ครับบุลเล็ตนี่นี่ นี่ ชิบหาย อ๋อโอเคดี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  บอลตังนี่ดีดีโอเค ตอนนี้ combo อยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับ โอเคใช้ได้ อย่าให้ combo หายอย่าให้ combo หาย โอ้โห combo หายแล้วนะครับโอ้แย่จัง ดึงทองหน่อยพวกดึงทองหน่อย ดึงทองหน่อยครับดึงทองหน่อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม yes สำเร็จสำเร็จล็อกเป้านะครับผมล็อกเป้าแล้วก็โจมตี อือหือ โอ้แพ้ว่ะ เราไม่พอแล้ว โอเคน็อกเยี่ยมเดี๋ยวผมจะใช้ skill นะครับผมโอเคตอนนี้แหละ จักรพรรดิเพลิงอย่า จบหรือเปล่าจบหรือเปล่า โอเคเหมือนจะจบนะครับเยี่ยม โอเคนะครับจบแล้วนะครับผม thank you thank you โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมกดไลค์ผมกดไลค์ อืม และตอนนี้ก็จับคู่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม บอสฝั่ง บอสนะครับผมเลเวลอยู่ที่ยี่สิบสามนะครับผม ใช้ได้ครับใช้ได้ ทีมผมก็โหดอยู่นะครับ โอเค เยี่ยมเดี๋ยวเจอ จักรพรรดิตบนะครับผมบุลเล็ตตัวที่ อ่าสิบเอ็ดซูเปอร์นะว่าเอาไม่ลงนะครับผมแต่จะเจอจักรพรรดิตบนะครับผมโอเค ลองดูนะครับจักรพรรดิมีหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โห เมื่อกี้เหมือนจะเห็นไคโดด้วยนะครับหน้าเกม ไปไปไป จังหวะนี้แหละครับดูองศานะครับผม ผมไม่ได้ไม่ได้ ซูดออกมาซูด อืมข่าวไปยังไม่ได้นะครับ เอ่อ ออกไปได้ ผลักด้วย skill ไฟ สวย ซูดออกมาเอ้ยชิดให้ไปละ ถังระเบิดเรียบร้อย ตามไปดี ล็อกเป้าด้วยล็อกเป้าด้วยแล้วก็ต่อย ต่อยต่อยต่อย เออเออ ขาแล้วผมบุลเลตชาแล้ว ไม่สนครับผมไม่สน เอาเฮือไม่สนก็โดนดิครับ อ่า ดึงทองดึงทองจังหวะนี้ดึงทอง ดึงทองเลยครับสวยสวยซาโบสวยซาโบ บุลเลตมาแล้วบุลเลตต่อยดีครับบุลเลต เอาเฮือบุลเลต บุลเลตเก่งเกิน อืมอืม เฮือ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโจมตี บุลเลตไปไหนบุลเลต ซูด แม่โซนจริงๆบุลเลต อยู่นิ่งๆหน่อยบุลเลตอยู่นิ่งๆหน่อยไม่อยู่นิ่งๆเลยครับคือ เคลื่อนที่ตลอดเวลาโอ้โห มันทำให้เราโจมตียากนะครับผม เอ้ยต้องมีคนดึงธงว่ะตีไม่เข้าเลย สวยสวยสวยสามคนเยี่ยม ส่วนลูฟี่ก็เป็นตัวที่ทำ combo นะครับผม ต่อยครับต่อยครับ นี่ลูฟี่ทำ combo เยี่ยม เอา combo หาย ไปไปโอ้โจมตี damage เข้าเท่าไหร่เนี่ย นี่ไง อืม สุดท้ายแล้ว เอานี่ไปกินจักรพรรดิเพลิงไม่ไงกระเด็นเปล่าไม่กระเด็นด้วยโอ้โห ถอย ชาร์จชาร์จโอ้ไม่ทันไม่ทัน ดึงธงเลยครับดึงธงเพื่อนดึงธง โอเคสวยสวยบุลเลตอยู่ไหนบุลเลต บุลเลตอยู่ไหนบุลเลต โอ้โหไปโคตรไกลเลย มานี่ครับมานี่ครับเอาจบจบแล้วเนี่ยจบจบเยี่ยม จบแล้ว เค โอ ชนะนะครับผม thank you ใครได้ เอ็ม วี พี เนี่ยโอ้ใช้ได้ เอ็ม วี พี นะครับ โอเค ไปดูกันเกมต่อไปกันเลยนะครับ ออกมาแล้วนะครับ S สองตัว นี่เนี่ยบุลเลต ยังไม่ได้โชว์อ่ะ skill นี่เลยนะเนี่ย skill ปาไฟแล้วก็ให้บอสไปโดน ถังระเบิดนะครับ ไม่โดนหรือเปล่าจังหวะนี้ จังหวะนี้โดนเปล่าโอ้ยเกือบโดน ไม่ทันโดนเลยไม่เป็นไร เอามาเอามาเอา บอสน็อกไปแล้วนะครับ เยี่ยมดีเยี่ยมดี นี่นี่นี่ซูดออกมาซูด นี่ไงชอบไปดิ โจมตีโจมตีเข้าทีละหนึ่งหมื่นเลยนะครับ นี่โจมตี โจมตีโจมตีถอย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 โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้อยู่ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิเอ้ยเอ้ย โอ้โหสายแทงสายแทงนอนแล้ว ดึงธงดึงธงดึงธงดีครับดึงธงดีสวยสวย บุลเล็ตต่อเลยบุลเล็ตนี่ไง อาเฮีย ถังระเบิด บุลเล็ต บุลเล็ต นี่ไง นี่ไงครับ อ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ๋อโอ้โห เกินไป ลุกขึ้นมาชาร์จชาร์จไม่ทันละ เดี๋ยวเรามาต่อยนะเดี๋ยวผมจะชาร์จเลย ชาร์จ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  โอ้โหไม่ทันว่ะ ชาร์จไม่ได้เลย ดึงธง เอส โจมตีโจมตีนี่ไงโอ้โห แรงจัดผมเกือบ ผมเกือบทูเคแล้ว โอ้โห จังหวะนี้แหละครับผมจักรพรรดิเพลิงโอ้โหจักรพรรดิเพลิงสองลูกนะเยี่ยม เฮ้ยจบเลยปิดฉากเลยตอนเนี้ย ปิดฉากเลย เอ้ยเรียบร้อยปิดฉาก สวยงาม thank you โอเค เอส สามตัวเลยนะครับผมอย่างเงี้ย กดไลค์ผมกดไลค์ไป คะแนนได้อยู่ที่ สามพันแปด นะครับผม อันนี้ก็คือตัวช่วยเพิ่มคะแนนนะครับผม ตัว stampede นะครับ โอเคคะแนนผมก็ได้ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับผมอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นนะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บให้หมดเลยนะครับผมสองแสนแต้มนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านผู้ชมดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ